นี่น่า
มันกินอันนี้มันกินไม่หอม
ถึงหน้าเทศกาล ข้าวหลาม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  ซื้อกินมันแพงครับ
อย่ามาแย่งนะอีม่วงน้อยอ่ะ
ทำเองกันซะเลย
ม่วงน้อยเดี๋ยวจะแย่งกันกะทิ
นี่ กรอกข้าวกันไปแล้วครับเหลือกรอกกะทิ
เหลือแต่หัวมั้งปุ
จะให้มันไป
วิธี
กุ้งอ่ะ
เนี่ย
กรอกข้าวหลาม
อย่าให้ขนติดขางแหลมเลยเนี่ย เอาก็ข้าวหลาม
ก็
นี่ ไม่ต้องใช้ช้อนรุ่นเนี้ย
ไม่อ่านจริง
ช้อนทำอะไร
ทำกินกันเองก็ไม่ต้องใช้ช้อน
อยากไม่ค่อยเข้าอ่ะ
นี่
มือใครมือมัน
อร่อยมันแซ่บเพราะอย่างนี้เนี่ย
พ่อเตรียมตั้งเตาได้
ไหนครับกรอกแค่ไหนครับกรอกแค่ไหน
มากไม่ได้เดี๋ยวล้น
ตั้งไม่ได้อย่างเงี้ยอ๋อเดี๋ยวเองต้องมาอุดเออเอาเดี๋ยวมาอุดเดี๋ยวเขาจะก่อนี้
แล้วก็รอใส่กะทิ
จะได้ไปตั้งได้กะทิ
ซื้อกินไม่ได้แล้วสมัยเนี้ยแพง
บอกยาว3 วา 8 ศอก
นี่
ที่เขาซื้อเขาคืบเดียว
คืบเดียว โอเค
เดี๋ยวไปคนละบอกก็บอก
เอาบอกรุ่นไหนเนี้ย
เดี๋ยวรอใส่กะทิก่อน
บอกรุ่นอะไร
ใส่กะทิ ให้มันหวานมัน เค็ม พอดี
ถ่ายวิดีโออีกอะเดี๋ยวก็ลงเฟซอีก
ถ่ายวิดีโอ ลง YouTube ลง YouTube
ในกะทิเราก็ใส่แมลงเพิ่มความมัน
โอ้ยบอกน้อยๆแต่เข่ง
นี่ใส่ปริมปริม
บอก หนูไทยโพ
ปริมปริมข้าวใช่ไหมครับ
เห็นเลย
มันจะได้ไม่ เวลาเผามันจะได้ไม่กระเด็นออกมา
เนี่ยดีผมหนา
ผมก็เพิ่งมารู้ตอนนี้นะ <laughs> พอเสร็จแล้วก็ต้องอุดนี่อุดฝามัน เวลาไปเผามันจะได้ละอุ นี่ครับเรากรอกกะทิแล้วกะทิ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  <laughs> เรากรอกกะทิแล้วเราก็มาอุด ฝา ทำให้กะทิมันล้น <laughs> นะครับ
เดี๋ยวมันก็ถมออกซะเด็ก
นี่อุดไว้อย่างนี้นี่
ตุย
ก็เรียงไว้ให้สวยงาม
เดี๋ยวมันก็ถมตุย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 ออกหมด
มันจะได้อร่อย <laughs> แล้วก็รอไปเผา
ตามท้อง
มือเผาไปสุมไฟรออยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปชมตอนเผาทีเดียวเลย แค่นี้แหละ <laughs> ตอนนี้เรากรอกเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มือเผาของเราก็ได้ก่อไฟรอไว้แล้วตอนนี้ ยังไม่เสร็จ
ไอ้นี้ไม่
มาเลี้ยง จะเผา ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง
อันนี้ลูกน้อง
กดติดตาม
สองทุ่มครึ่งก็ จะเสร็จตอนไหนแล้วอ่ะ
เที่ยงคืน
ประมาณเที่ยงคืนนะเราจะมาติดตามกันอีกที สุกไม่สุก เดี๋ยวตอนนี้มาเลี้ยงก่อนเข้ามาใกล้ๆครับมาใกล้ๆครับมาดูการเลี้ยงครับนี่ โอเค
ร้อนนะ
ไม่ดันไฟ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนสุกเลยแล้วกันนะครับ เลี้ยงเสร็จแล้วแถวสวย
เมื่อกี้ไม่ดู
จับภาพไม่ทันเมื่อกี้เนี้ย
เมื่อกี้จับภาพไม่ทัน <laughs> นี่ครับ เกลี่ยไฟ
ใช่มันไอ
ทำไมเราต้องเกลี่ยไฟไว้รอบๆครับมือเผา
จะได้สุกทุกกระบอกอ่ะดิ
<laughs> นี่ครับแล้วก็เกลี่ยไว้ข้างๆนะครับ เราไม่ได้ไปเผาโดยตรงนะครับเนี่ย เผาโดยตรงนะข้าวไม่สุกเลยนะฮะ สุกก็สุกแต่ไหม้แน่นอน
ไม่ก่อนสุก
ไหม้ก่อนสุก เดี๋ยวเราก็เผาทั้งสองข้างนะครับเกลี่ยทั้งสองข้างเลย
พนักงานใส่ไฟ
<laughs> โอเค นี่ครับ มาแล้ว เผาเมื่อคืนนี้ 4 ทุ่ม เสร็จตอนไหนไม่รู้ผมเข้านอนก่อนมื้อเผาเขาเผากันจน เที่ยงคืน <laughs> เรียบร้อยออกมาแล้วครับข้าวหลามเรานี่ เรียบร้อยเดี๋ยวผ่าดูกันครับข้างในจะเป็นยังไง หมูหรือจ่าเดี๋ยวดูกันเลย ป่าแล้ว เผาเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาผ่าดูนะครับ จะสุกไม่สุก เฮ้ย น่าจะกระเด็นมาวะเนี่ย โอ้สุกสุกอยู่สุกอยู่ นี่ นี่ นี่เห็นไงแล้วโอ้โหดูหน้าดิ เดี๋ยวโอ้โหดูหน้าดิ ดูหน้าดิน่ากินไหม <laughs> อือหือแม่นางชิมมันต้องชิมดู อุ๊สโอ้โห นี่หน้า
ไขมัน
อื้อหือ perfect อีกอะ <laughs> สุดยอดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดด้วยนะครับ